โอ้โหดาร์บี้แมตช์แดนอีสาน บัวหลวงวิทยาคมเลยครับเข้ามาครับ ขอคอมเมนต์แฟนๆบัวหลวงเลยครับบุรีรัมย์ครับขอแฟนๆคอมเมนต์มาหน่อยครับ กันทรารมศรีสะเกษครับ มาได้ครับกันทรารมกันทรารมล่างมาขวามีซ้ายมีเลือกขวาก่อนขวาเติมมาสูงแล้วจับเข้าขวากดตรงนี้หูยติดบล็อกครับ ฝ่าของบัวหลวง
ในสนามคู่ที่สองประเภทสิบห้าปีนะครับ
ได้ฟรีคิกมาตรงนี้ ต้องทุบออกไปครับกันทรารม
คู่ที่สองสำหรับทำการแข่งขันรอบแรกเมื่อเช้าในสายบีครับโรงเรียนศรี
เมื่อวานก็เอาชนะแบบถล่มทลายไปเลยนะครับไม่ว่าจะ ยู สิบห้า หรือ ยูสิบสาม ครับ
วิทยาพบกับโรงเรียน
ขวางไว้ดูครับช้าครับ สเต็ปดีมากครับหมายเลขหกของทางด้านกันทรารมครับดูครับ คึงแล้วแต่รถขาวโอ้โหสุดยอด แล้วสองคนสามคนถึงจะเอาอยู่ครับ คู่สเต็ปนะครับ ก็พร้อมต่อกรพร้อมพลิกเกมนี้ได้อยู่แล้วแหละครับนะครับแฟนๆให้กำลังใจกันครับลุยคู่นี้อย่างที่บอกแล้วหลุด ตัดสินใจช้าไปนิดครับโอ้โหดีวางขาเลยครับ เอาแล้วฟาทานมาสวยหลุดเดี่ยวแล้วยิงโอ้โห นุ่มๆเลยครับตรงนี้ครับเลือกชิงยิงเสาหนึ่งครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับตัดมาเผลอแป๊บเดียวกระทาลมออกนำบัวหลวงวิทยาคมไปแล้วจากหมายเลขสองครับ โอ้โห ยังไงเกิดอะไรขึ้นครับ ดูครับบอลยกยาวมาแล้วแปะให้โอ้โหดูครับรู้กันเลยครับสอดมาแล้วยิงหูหลอกหน้าเท้าผู้รักษาประตูครับเอี้ยวตัวเหมือนจะแปรไปเสาสองดูครับแล้วเลือกเสาหนึ่งครับดูครับหลอกหน้าเท้าครับโอ้โห อ่าครับไหลเสาหนึ่งเหมือนเดิมหูสามครั้งเสาหนึ่งหมดเลยครับ ก็ยังเก็บบอลได้ ไหลเอาไปขวา ยังตามมาย้อนหลังนิดๆชิงกันสวยข้างในเงยหน้ามองเฟิร์สทัชแล้วมองไหลสั้นๆสุดเส้นแล้วจับลั่น นิดเดียวครับ โอ้ใจเนี่ยคงคิดไปถึงช็อตต่อไปครับบอลเลยหลุดเท้าครับจบครึ่งแรกนะครับท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้ดู รอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดนะครับแต่รอบแปดทีมเนี่ยได้ดูทั้ง ยู สิบสาม ยู สิบห้า ครบทุกคู่แน่นอนนะครับ ถ้าใครได้เข้ารอบแปดทีมนะครับ ลูกนี้ยิงสกัดออกมาซ้ำอีกทีหนึ่งปัดได้ เคลียร์ยาวออกมาครับมง ลอยๆมา จะชิงเล่น ดูฟรีคิกครับยิง ติดบล็อกแล้วซ้ำโอ้โห super save ครับตรงนี้โอ้โหการจ่ายบอลครับไปพื้นที่ว่างแล้วสามตัว เดินทำให้พื้นที่ ในกรอบประตูว่างขึ้นครับนี่ครับ วิธีการเล่นครับดูว่าแล้วพลิกบอลสวยมากครับพลิก หมุนตัวมาแล้วจิ้ม หัวเกือเข้าไปครับ หนึ่งหนึ่งครับบัวหลวงวิทยาคมตีเสมอแล้ว กระตุ้นเพื่อนเนี่ยครับไปออกบอลพลาดครับเงยหน้ามองจ่ายติดแล้วซัดซ้ายเลยดูน้ำหนักโอ้โห ปัดได้ครับ เมื่อสักครู่นี้บอลเนี่ยอาจจะไม่ได้พุ่งเหมือนกายดักได้ บนหนีเข้าขวาลองเลี่ยนๆตรงนี้แล้ว เอาปลายนิ้วเกี่ยวไว้ได้ครับไม่ยอมให้บอลมันข้ามเส้นครับผู้รักษาประตูของบัวหลวง แล้วเปิด ให้มา โยกหนีหนีนิดหนึ่งหักคอเข้ามาสายตวัดโอ้โห ตอนนี้ ก็เก่งด้วยกันทั้งคู่ครับผมเชื่อเลยนะครับฝั่งบัวหลวงก็ตอบโต้ได้ดีเหมือนกันขวางได้ตรงกลางไหลมาแล้วจิ้มหน่อยตรงนี้เจ้าเจ้ายิงติดเซฟโอ้โหบล็อกได้อีกทีหนึ่งหาจังหวะแต่นี้ก่อนโอ้ตอนนี้เป็นแฟนฝั่ง เป็นฝั่งแฟนๆกันทราลมบ้างครับเข้าซ้ายลงยิงยัดไปก็ติดบล็อกก็ มีเข้าช้าผู้ตัดสิน ให้เล่นเลยได้เปรียบครับจะหนีไหลเข้ากลางมาขวารออยู่แต่เข้าขวาแล้วลองยิงตรงนี้ยังเซครับโอ้โหมาตรงตัวด้วยครับทิ้งตัวไว้ได้ทันครับ โอ้โหผู้รักษาประตูบัวหลวงวันนี้ก็ต้องชื่นชมครับช่วยทีมสำคัญได้ในหลายจังหวะเลยเอาบอลยาวมาเก็บลงได้ครับเก็บได้แล้วลือคืนให้เงยหน้ามองเสาสองรออยู่สอดมาแต่เอ้าแล้วสกัดโอ้ย ใจหายแวบ โอ้โหสกัดพลาดแล้วดูครับตักมาแล้ว หน้าแข้งอีกหน้าแข้งหนึ่งครับ มันเป็นส่วน จุดที่ควบคุมบอลยากครับโอ้โหหน้าแข้งกับหัวเข่าเนี่ย อ่าครับโยกเข้าขวาบัวหลวงได้ยิงโอ้โห หลุดข้ามคานครับ ฉลับหรือเปล่า สนุกจริงๆอ่าครับจะพลิกเล่นขวางได้แหวกสองไม่ผ่านอีกที่หนึ่งตามมาเก็บครับอากันทราลม จะลุยลากล้อเส้นมาคนเดียวไม่ไหวครับเกี่ยวได้คืนก่อน สีฟ้าของทางด้านบัวหลวงยังอยู่เยอะดีดขึ้นมา เอาลงได้เอาไปเล่นหน้าประตูโอ้โหจับยาวแบบนั้นอันตรายครับ เล่นหน้าประตูได้ครับไม่มีผิดกติกาครับเพราะว่าอยากให้เล่นหน้าประตูอยู่แล้วแต่ ทักษะสมาธิต้องนิ่งครับอาแล้วครับ จบ ครึ่งหลังครับด้วยการเสมอหนึ่งหนึ่งครับ